เจ๊เล็กใช่เกล็ดมังกรแล้ว ที่ว่ามันดีมันดีไง
คือฉีดไปสองครั้งอะค่ะใบมันมันแพ มันแพ
อืม
แล้วก็มันเริ่มใบใหญ่
นี่ก้อนใบมันเป็นงี้เหรอ
ก่อนมันจะมันก็มีส่วนมาก
งิกงิกเลยอ่าแล้วก็มาใบใหญ่แพร
อ่า แต่มาพอพอฉีดตรงนี้แล้วมันก็ จะแพ้แต่ว่ามันสองข้างเนาะ
อ่าสองข้าง
ค่ะ
แล้วสีมันนะ
ที่เข็มปนี้ตอนนั้นตอนนี้มันจะมันจะเริ่มใบอ่อนอีกนะมันก็เลยจางๆแล้วก็ปุ๋ยก็
เริ่มใบอ่อนไหมใช่ไหมเออ ปุ๋ยใส่ดินไหมใส่ปุ๋ยดินไหม
ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามันติดถ้าเราใส่ปุ๋ยเดี๋ยวมันก็จะเขียวกว่านี้
ยังไม่ได้ใส่ อ่าแต่ที่ที่เห็นที่ใช้ตัวนี้แล้วมันเปลี่ยนแปลงเห็นชัดเจนเลย สวย
สวย
ใบสวยทั้งสวนเลยอ่ะใช่ทั้งสวนเลยไหมเนี่ยที่ผมเดินมาลอยว่าอะไรเนี่ย
เลยเลยเลย ก็เลยเห็นว่าดีงานดีก็เลยสั่งต่อ
เอา บีบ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 หน่อยบีบหน่อยเออ
ดีสั่งต่อสั่งมากี่กี่กี่ถุงกี่ซองอ่ะ
หาสองเนาะ
แล้วผสมเป็นแล้วมั้ย
ก็ขวดหนึ่ง
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
แล้วก็ค่อยแบ่งเป็นหาส่วนใช้ทั้งทั้งมงสองร้อยลิตร
แล้วแบ่งเป็น หาส่วน
ใช่
ค่ะ
อันนี้มันเป็นผง รู้ยังชื่ออะไรอ่ะ
เกล็ดมังกร
<laughs> นึกว่าใจฝังใจแล้วมันเรื่องอะไรวะเกล็ดมังกรนี่คือผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ผมเดินมาทั้งสวนแล้วประมาณโอ้ยไกลมากเลยจะต้องเดินนั่งรถมาด้วย นี่คือผลลัพธ์ที่ใช่แล้วฉีดเปลี่ยนแปลงเท่าที่ถามเท่าที่ดูนะ เมื่อกี้ก็ไปทำต้นโสมมาต้นหนึ่งไปดูต้นโสมมา บอกว่าใบมันดีขึ้นใบมันแพร ไอ้ที่งิกงิกนี่คือแมลงนะ
แมลงก็เราเรามันช้าเพราะว่าเราเราติดงานยังไม่ได้
พวกเพลี้ยพวกแมลง อืม
เจ็ดวันต่อเนื่องไง
ไอ้ตัวเนี้ยมันได้มันได้เป็นบางชนิด ไอ้ตัวแมลงอ่ะมันกันได้บางชนิดแต่ว่าที่ดีคือผสมไปกับยาฆ่าแมลงนั่นแหละ
สมด้วย
อ่าถึงจำให้ดีสวนนี่อยู่ที่ทุ่งเคล็ดตำบลบรรนา
อยู่วังยาง
ฮะ
บ้านวังยาง
อันนี้วังยางแล้ววะข้ามคลองมาวังยางแล้ววะ
เนี่ยแถวนู้นก็วังยางซอยสาม
ถุงเทศวางยางเลยทีเดียว
เอาวังยาง
ซอยสาม
ซอยสามตำบลบ้านน้ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เอ่อ ใครสงสัย คนบ้านนาแกลงสงสัยถามเจเล็กถามเจรัต นะใช่แล้วดียังไงเกล็ดมังกรฝากไว้ด้วยครับสุดยอด
สุดยอดเจ๊
<laughs>
อันแน่ต้องอย่างนั้น
โอเค
ภาพด้วย ดู
นี่